สวัสดีค่ะทุกคนเจอเจอกับเพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ แม่หมอออมมี่วันนี้จะมีหัวข้อเกี่ยวกับ คือคนคนนี้ที่คุณคิดถึงอ่ะเขาคิดจะทำอะไรดีๆ สิ่งดีๆ ให้กับคุณหรือเปล่านะคะเชื่อมั่นในตัวแม่หมอด้วยแล้วเชื่อมั่นในอุปกรณ์และในไพ่โอรากูรุสำรับนี้ของแม่หมอด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเลือกสามกองนะคะ ผ่านน้องดาวสามตัวเลือกนะคะ คิดถึงหน้าเขาดีๆนะ ชาวกองที่หนึ่งดาวกองที่หนึ่งค่ะ และชาวกองที่สองดาวกองที่สองค่ะ และดาวกองที่สามกองสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยสำหรับใครที่เลือกดาวใสดวงนี้เอาไว้นะคะ คนคนนี้ที่คุณคิดถึงอยู่ เขาคิดที่จะทำเรื่องดีๆให้คุณมั่งไหมคะ คนคนนี้เขาจะทำสิ่งดีๆให้กับคุณบ้างไหม โอ้โห ตรงตัวมากๆเลย เขาจำได้นะ สิ่งที่คุณเคยขอ สิ่งที่คุณเคยพูดเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือเรื่องธุรกิจหรือเรื่องการงานหรือการซื้อบ้านนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ อาจจะเป็นเรื่องของคนรักเก่าคนเก่าๆเรื่องเก่าๆที่เคยได้พูดกันและเอากลับมาลื้อฟื้นพูดกันอีกรอบ เขาจะทำให้คุณค่ะ เปิดรับงานกลับไปเลยนะคะ ชาวกองที่หนึ่ง ชาวกองที่สองค่ะ ดาวน้ำเงินดวงนี้นะคะ ว่าเขาจะทำสิ่งดีๆให้คุณไหมคะ เขาตัดสินใจอยู่นะ เออ เขาตัดสินใจคิดที่จะช่วยคิดที่จะทำแล้วมีแรงหนุน เบื้องหลังคือมีผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายใดไม่รู้ที่คอยเอ้ยคอย support หรือคอยช่วยให้คุณแบบสำเร็จอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วมีเกณฑ์ที่เขาอยากจะทำดี เพื่อคุณถึงเรื่องเกี่ยวกับการไปเที่ยวอ่ะ พาไปเที่ยวนี่คือเหมือนกับเดินทางไกลเลยนะ ถ้าคุณอยู่ภาคกลางก็ ขึ้นเหนือ ถ้าถ้าคุณอยู่ภาคกลางก็ล่องใต้ ถ้าคุณอยู่ในประเทศไทยก็ต่างประเทศอารมณ์แบบนี้ค่ะ ที่มันแบบเกี่ยวกับการเดินทางไกลอะไรแบบนี้ไปแล้วดีด้วยนะคะ โอเค ตามนี้จ้ะสำหรับชาวกองสุดท้าย ชาวกองที่สามเขาคนนี้คิดจะทำสิ่งดีๆให้คุณไหม โอ้ my god คือไม่รู้ว่าคุณขออะไรนะคะ บางคนมีลูกมีเต้ากันแล้วด้วยเนาะ แต่งงานกันแล้วนะคะก็เอาเป็นร้อนใจยานิดนึงแต่อยากทำให้นะคะ ร้อนใจณที่นี้เขากลัวจะทำให้ไม่สำเร็จ เขากลัวจะทำเสร็จแล้วไม่ปลื้มเป็นคุณนั่นแหละที่ไม่ปลื้มนะคะ หรือไม่ชอบสิ่งที่เขาทำให้ แต่คนคนนี้จะทำให้แล้วดีด้วย แล้วคุณจะรู้สึกว้าวนั่นเองนะคะ โอเคตามนี้ค่ะ จบกันไปสามตัวเลือก แต่แม่หมอมั่นใจว่าทุกกองทำให้หมดเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกทุกคนนะ เปิดรับพลังงานดีๆกลับไปด้วยนะคะ แล้วขอให้เป็นอย่างหน้าไพ่โอรากุลุสำรับนี้เลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ